สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ AI เนี่ยกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลกของอาหารไปในทิศทางไหน แล้วมันล้ำลึกกว่าแค่หุ่นยนต์ทำอาหารที่เราเห็นเห็นกันยังไงบ้าง คือพอเราพูดถึง AI ในร้านอาหารใช่ไหมครับ ภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ หุ่นยนต์เชฟ แบบที่กำลังกลับเบอร์เกอร์ร้อนๆอยู่หน้าเตา อย่างเจ้าฟลิปปี้ที่ร้านคาลีเบอร์เกอร์ไงครับ คือมันก็ดูเท่ดีนะ แต่จะบอกว่านั่นมันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเองครับ ของจริงมันลึกกว่านั้นเยอะ เพราะว่าการปฏิวัติจริง ๆ ของ AI เนี่ย มันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเลยครับ แต่มันคือซอฟต์แวร์ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังต่างหาก มันเหมือนเป็นสมองกลอัจฉริยะเลยนะ ที่คอยช่วยเจ้าของร้านแก้ปัญหาปวดหัวทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหลือทิ้งเยอะ จัดการร้านยุ่งยากซับซ้อน หรือแม้แต่เรื่องกำไรที่มันบางเฉียบ เอาล่ะครับ และนี่คือเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เริ่มตั้งแต่ในครัวและระบบ supply chain ไปดูประสบการณ์ที่หน้าร้าน แล้วไปดูว่า AI มันจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ได้ยังไงบ้าง ก่อนจะปิดท้ายด้วยเรื่องสำคัญที่สุด ก็คือบทบาทของคนเรานี่แหละครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยกับเรื่องของหลังบ้าน การทำงานในครัวแล้วก็ระบบ supply chain ที่มันแสนจะวุ่นวาย ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่ AI เข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงได้แบบมหาศาลเลย ลองนึกถึงธุรกิจอย่างร้านเบเกอรี่ดูนะครับ มันมีความท้าทายที่ไม่เหมือนใครเลย เพราะว่าพวกเขาไม่ได้แค่ทำอาหารตามออเดอร์ แต่เหมือนเป็นโรงงานผลิตขนาดย่อมๆเลย ที่ต้องผลิตของสดใหม่ทุกวัน แล้วของพวกนี้มันเน่าเสียง่ายมากด้วยไงครับ ความเสี่ยงนี่สูงปรี๊ดเลย แล้วประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับสำหรับธุรกิจที่ขายของสดเนี่ย แค่คาดการณ์ผิดไปนิดเดียว ผลลัพธ์ที่ตามมามันอาจจะใหญ่หลวงมากเลยนะ อาจจะหมายถึงขนมปังที่ต้องโยนทิ้งเป็นกอง หรือไม่ก็ครัวซองที่ขายดีจนหมดเกลี้ยง ไม่มีขายให้ลูกค้า ซึ่งไม่ว่าจะทางไหนเนี่ยมันกระทบกับเงินในกระเป๋าเต็มๆ แต่ด้วยพลังของ AI นะครับ ตอนนี้เราสามารถพยากรณ์ยอดขายได้แม่นยำขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย สูงถึง 95%คือ AI เนี่ยมันจะวิเคราะห์ข้อมูลการขายเก่าๆทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เอามาเทียบกับปัจจัยภายนอกด้วย อย่างเช่น พยากรณ์อากาศ หรือแม้กระทั่งแถวร้านมีอีเวนต์อะไรหรือเปล่า แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ นะครับ แต่มันคือการประหยัดเวลาไปได้แบบเยอะมาก มีข้อมูลว่าผู้จัดการร้านเนี่ยสามารถประหยัดเวลาไปได้เฉลี่ยถึงเดือนละ 20 ชั่วโมงเลยนะ จากการที่ให้ AI ช่วยเรื่องสั่งของกับคาดการณ์ยอดขาย คือได้เวลาไปทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่าได้อีกเพียบเลย อ่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆ แบบนี้นะครับ สมมุติว่า AI มันเห็นพยากรณ์อากาศว่า พรุ่งนี้ฝนน่าจะตกหนัก มันก็จะบอกร้านเบเกอรี่เลยว่า เฮ้ ลดการผลิตขนมบางอย่างลงหน่อยนะ เดี๋ยวจะเหลือทิ้ง หรือกลับกัน ถ้ามันรู้ว่าใกล้ๆร้านจะมีงานเทศกาล AI ก็จะแนะนำให้ผลิตครัวซองเพิ่มขึ้นเลย เพื่อรองรับลูกค้าที่น่าจะเยอะขึ้น เห็นไหมครับ มันคือการทำงานแบบรู้ล่วงหน้า ที่ช่วยทั้งลดของเสีย แล้วก็เพิ่มโอกาสการขายได้ในเวลาเดียวกัน ทีนี้จากหลังร้าน เราขยับมาดูกันที่หน้าร้านบ้างดีกว่าครับว่า AI มันเข้ามาช่วยยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าโดยตรงได้ยังไง โห ดูสถิตินี้สิครับ น่าตกใจมากนะ 83%ของลูกค้าจะเปลี่ยนใจไปร้านอื่นเลย ถ้าโทรไปแล้วไม่มีคนรับสาย 83%นั่นหมายความว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยพร้อมจะเทเราทันทีเลยนะ ถ้าติดต่อไม่ได้ นี่มันคือโอกาสทางธุรกิจที่เสียไปแบบ น่าเสียดายมากๆในแต่ละวัน แล้วนี่แหละครับคือจุดที่ AI เข้ามาเป็นพระเอกเลย ผู้ช่วยรับโทรศัพท์ AI เนี่ย มันสามารถตอบคำถามเบสิกเบสิกที่คนชอบถามได้หมดเลยนะ ร้านเปิดกี่โมงคะ เอาหมาเข้าได้ไหมครับ ตอบได้ 24 ชั่วโมงเลย แถมยังส่งลิงก์สั่งอาหารออนไลน์ให้ลูกค้าได้ทันทีด้วย ซึ่งมีเคสที่พบว่ามันช่วยเพิ่มยอดขายออนไลน์ได้มากกว่า 130%เลยทีเดียว สุดยอดมาก นอกจากการรับสายแล้วนะ AI ยังไปโผล่ในส่วนอื่น ๆ ของหน้าร้านด้วยครับ อย่างเช่น ระบบสั่งอาหารด้วยเสียง หรือเทคโนโลยีที่ช่วยคาดการณ์ในช่อง drive thru อย่างเคสของ McDonald's เนี่ย เขานำมาใช้แล้วลดเวลารอของลูกค้าไปได้เฉลี่ย 30 วินาทีเลยนะครับ ซึ่งสำหรับธุรกิจที่ความเร็วคือหัวใจเนี่ย 30 วินาทีถือว่าเปลี่ยนเกมได้เลย โอเค จากเรื่องประสิทธิภาพในการทำงาน ตอนนี้เราลองเปลี่ยนมิติมาดูเรื่องของความคิดสร้างสรรค์กันบ้างดีกว่าครับ นี่เป็นอีกมุมที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ของ AI โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า generative AI ลองเทียบกันดูเล่น ๆ นะครับ สมัยก่อนเนี่ยจะทำสื่อโปรโมทร้านแต่ละที โอ้โห ต้องจ้างช่างภาพ จ้างคนเขียนก๊อปปี้ กระบวนการออกแบบก็นาน แต่ตอนนี้เป็นไงครับ แค่พิมพ์คำสั่งหรือที่เราเรียกกันว่า prompt ไม่กี่ประโยค ปึ้ง AI สามารถสร้างภาพอาหารสวย ๆ หรือร่างอีเมลการตลาดให้เราได้ในไม่กี่วินาทีเลย แล้วดูสิ่งที่ generative AI อย่าง Gemini ทำได้ในตอนนี้นะครับ ตั้งแต่การสร้างภาพโปรโมทเค้กที่ดูน่ากินสุด ๆ ไปจนถึงช่วยเขียนแคปชั่นลงโซเชียลมีเดีย หรือแม้กระทั่งช่วยเรา brainstorm หาไอเดียเมนูใหม่ ๆ ก็ยังได้ แล้วเทคโนโลยีพวกนี้นะครับ มันไม่ได้อยู่ไกลตัว หรือจำกัดอยู่แค่ในบริษัทใหญ่ ๆ แล้วนะ ตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าครีเอเตอร์ตามแพลตฟอร์มต่างๆ อย่าง Lemon 8 เนี่ย เขาเริ่มใช้ AI เป็นเครื่องมือคู่ใจในการสร้างสรรค์ผลงานกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหน้าตาขนม หรือสร้างแรงบันดาลใจใหม่ ๆ ในการทำเบเกอรี่ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปกันว่า ท่ามกลางเทคโนโลยี AI ที่มันล้ำไปขนาดนี้แล้วเนี่ย บทบาทของมนุษย์เรามันยังสำคัญอยู่ตรงไหน มันมีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาเรียกว่า Digital Thread หรือแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือเส้นใยดิจิทัล มันคือประโยชน์สูงสุดของการเอา AI มาใช้เลยนะ คือการที่ข้อมูลทุกส่วนของธุรกิจ ตั้งแต่ลูกค้าชอบอะไรที่หน้าร้านไปจนถึงวัตถุดิบในสต็อกหลังครัว มันถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันหมดทำให้การตัดสินใจต่างๆ เนี่ยมันไม่ได้มาจากการเดาอีกต่อไปแล้ว แต่มาจากข้อมูลจริง ๆ ที่เห็นภาพรวมทั้งหมด และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือต้องเข้าใจว่า AI ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแทนที่พนักงานนะ แต่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมพลังให้พวกเขาต่างหาก พอ AI มันเข้ามาจัดการงานเดิมๆ ซ้ำๆที่น่าเบื่อให้ ไม่ว่าจะเป็นการรับโทรศัพท์ การเช็คสต็อก สั่งของหรือจัดตารางงานเนี่ย พนักงานก็จะมีเวลา มีพลังงานเหลือไปโฟกัสกับสิ่งที่มนุษย์เราทำได้ดีที่สุด นั่นก็คือเรื่องของฝีมือ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การบริการลูกค้าด้วยหัวใจไงครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ยังทำแทนไม่ได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดนะคะว่า ในอนาคตที่ AI มันสามารถช่วยสร้างสรรค์ได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย สูตรอาหารจานเด็ดระดับมิชลินสตาร์จานต่อไป มันจะมาจากฝีมือของเชฟ หรือว่าจะมาจากมันสมองของอัลกอริทึมกันแน่ เป็นอนาคตที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ